ตัวทองคำว่า เมื่อคืนปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะทำ
All time high
all time high เป็นอตอนนั้นเป็นออะไรอยู่ในหัว
เออ อส่วนน่าเป็นอส่วนแหละ
all time high อยู่นะครับ ปัจจัยที่มันเข้ามาส่งผลกระทบให้ราคาทองปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
ครับผม
ปัจจัยที่ดันราคาทองโลกนะปัจจุบันนะครับ มีอยู่2ปัจจัยหลักๆ มาเริ่มที่ปัจจัยแรกเลย
อะไรครับเนี่ยคืออะไร
คือตลาดเนี่ยเขามีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจทั่วโลกจะชะลอตัวครับพี่ฮั่น
ครับผม
เราวัดจากอะไรถึงมาพูดแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยเมื่อวานมีการประกาศตัวเลข PMI ทั้งฝั่งยุโรปและก็สหรัฐเองนะครับ มาเริ่มมาที่สหรัฐกันก่อน PMI
เออ
ภาคการของสหรัฐเนี่ยเมื่อวานออกมาเนี่ยหดตัวอยู่ที่ 47.0 นะครับ
ก็คือในระดับที่ต่ำกว่า50เนาะ
ต่ำกว่า 50 เขาเรียกว่าหดตัว
แล้ว มันต่ำแบบเชิงลึกอะไกด์วิเคราะห์ว่ายังไงในเชิงลึกมันของมันคือ
คืออย่างมาบอกก่อนว่าต่ำเมื่อวานเนี่ยคือต่ำสุดในรอบ1ปีนะ 47 เนี่ยและเป็นการหดตัวติดต่อกันใน2เดือนติดต่อกัน
อืม อา
นะครับ
ก็บ่งชี้แหละว่าภาคการผลิตนะครับในอเมริกาเองเนี่ยมันมีปัญหา
ครับ
นะครับเพราะว่าต่ำสุดแล้ว1ปีภาพไม่ดีแล้วนะครับหดตัวติดต่อกัน2เดือนอีก
ครับผม
แล้วนอกจากอเมริกาเนี่ยมีคนอื่นไหม
มียุโรปเรียกว่าหนักทีนี้หนักเพราะว่า PMI ภาคการผลิตของยุโรปนะครับหดตัวอยู่ที่ 44.8 ต่ำสุดในรอบ 7 เดือน และเป็นการหดตัวติดต่อกันในรอบ2 ปีติดต่อกัน
อืมโอ้โฮ
โอ้โห ก็บ่งชี้เลยว่าภาคการผลิตของยุโรปก็ไม่ดี
ครับแล้วก็นอกจากนี้ที่เราคุยกันไว้นะครับก็คือว่าตอนเนี้ยพอเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมีการดูชะลอตัวไปจากตัวของ
อืม
ทางสหรัฐนะครับทางยุโรป
อืม ครับ
สิ่งที่ตามมาต่อจากราคาทองที่ขึ้นเนี่ย
อืม
ก็คือในเรื่องของราคาน้ำมัน
ครับ
ราคาน้ำมันเป็นยังไงบ้างนะไกด์
ราคาเมื่อวานน้ำมันเมื่อวานปรับตัวลงมา ลบไป 0.77% ครับ
ก็ถือว่าลงมาประมาณนึงแหละ
ครับก็ย่อลงมา
<coughs> ก็คือ <coughs> เราก็บอกว่าถ้าไม่ผ่านในตัวของ72อ่ะ
อืม
มันก็น่าจะลงต่อเนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าตัวของความต้องการน้ำมันมันก็เกิดจากในฝั่งของภาคการผลิตด้วยแหละ
อืม
นะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดีนะยังได้จีนช่วยเมื่อวานที่มีการลดดอกเบี้ยแล้วก็ปั๊ม QE เข้ามาเพิ่มในภาพของภาคธนาคารนะ
ใช่ ครับ
ถ้าไม่มีนะแย่กว่านี้แน่นอน
โอ้โฮน่าจะลงหนัก
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ต้องคุยกันนะเพราะว่ามันสืบเนื่องกันเราต้องพูดให้จบ
ๆครับผม
นะครับส่วนที่2อ่ะสงครามตึงอ้าวพี่ยังก๊อปไม่ได้มาตึงเครียด
ตึงเครียดสงครามตะวันออกกลางตึงเครียดนะครับถามว่า
นะครับผม อืม
มาจากอะไรก็คือสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่คาดว่าจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นหลังจากที่อิสราเอลเนี่ยเขาได้โจมตีใส่
อืม
เป้าหมาย
เป้าหมายในเลบานอน
ในเลบานอนกว่า 300 จุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางสหรัฐเองเนี่ยเขาก็ประเมินว่าสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยอาจรุนแรงขึ้น และอาจทำให้เตรียมส่งทหารเพิ่มเข้าไปประจำการมากยิ่งขึ้น
ไม่เหมือนรัสเซียโจมตียูเครนเลยเนาะ
ไม่เหมือน
เพราะว่ารัสเซียโจมตียูเครนเนี่ยสหรัฐแบนรัสเซียนะ
ครับ
แต่อันเนี้ยนะครับเป็นอิสราเอลโจมตีใส่เพื่อนบ้าน
อันนี้หนุน
หนุน
หนุน
เอ๊ะมัน
<chuckles>
ตำรวจแบบไหนเนี่ย
อืม
ตำรวจแบบตับตาข้างนึงเหรอหรือว่ายังไงนะครับ
<chuckles> ก็แบบเออ พรรคพวกกัน <chuckles>
แต่ความตึงเครียดตรงนี้นะครับทำให้คนเนี่ยกังวลกันว่าการลุกฮือของในฝั่งชาติมุสลิม
ครับ
นะครับมีโอกาสจะรุนแรงขึ้นในการโจมตีใส่รัสเซียเพราะณปัจจุบันเฮ้ยไม่ใช่รัสเซียอิสราเอลนะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยประเทศที่มีปัญหากับอิสราเอลเนี่ยคือ1นะครับในฝั่งของฉนวนกาซา
อิสราเอล อืม อืม ครับผม
2นะครับในฝั่งของกลุ่มฮูตีที่อยู่เยเมน
ครับ
นะครับแล้วก็3ด้านบนนะครับจะเป็นในฝั่งของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับในฝั่งของเลบานอน
ฮิต ครับ อืม
3จุดนี้นะครับมันเห็นภาพที่ขยายวงเพราะตอนแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศเดียว
ครับ
ก็คือในฝั่งของ กาซานะครับแล้วเพิ่มมาเป็นฮูตีแล้วก็เพิ่มเป็นฮิซบอลเลาะห์
กาซา อืม
คำถามคือจะมีกลุ่มอื่นเพิ่มเข้าไปอีกไหม
อืม ไม่แน่
มัน
ไม่แน่
ก็น่าคิดนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมี ล่ำว่าเหมือนอิรักเนี่ยจะมีประเด็นด้วย
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องระวังแต่การขยายวงแบบนี้มันเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำอยู่แล้วครับ
อืม
นะครับแต่ถามว่าบวกสุดไหมมันไม่สุดขนาดนั้น
ครับ
<coughs> โอเค คือประเด็นอันเนี้ยมันเกิดขึ้นแหละ คำถามคือต่อจากเนี้ยเราจะต้องลุ้นอะไรกันอีก
ครับผม
ตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้มีอยู่2ตัวมีตัวอะไรบ้างนะไกด์ มีราคาบ้าน
มีราคาบ้าน
นะครับ มีราคาบ้าน20เขตเศรษฐกิจใหญ่ๆในอเมริกานะครับคาดการเนี่ยลดหรือเพิ่มนะ
ครับ คาดการณ์ว่าจะลดลงอยู่ที่ 5.9% ครับ จากเดิมเนี่ย 6.5%
ครับก็จะเริ่มเห็นว่าการเห็นราคาบ้านของอเมริกาเนี่ยลดลงเนี่ยเป็นเดือนที่4ติดต่อกัน
อืม
นะครับผมแล้วก็เดือนที่4ไม่พอนะครับยังเป็นระดับที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ต้นปี
ครับ ก็
ถ้าออกมา 5.9 นะ
ก็บ่งชี้แหละว่าภาคอสังหาก็เริ่มมีปัญหา นะครับ
เฮ้ย มีปัญหาไหมอันนี้อีกเรื่องต้องคุยกันเยอะๆนะเพราะว่าถามว่าราคาอสังหาที่มันลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันอาจจะเกิดจากการที่1ความต้องการในการซื้อบ้านลดลง
อืม ครับ
นะครับแล้วถ้าไกด์บอกว่าที่มีปัญหาเนี่ยไกด์อ่ะพูดข้ามช็อตแบบไกด์มองเห็นภาพไงแต่นั้นคุณอาจจะเห็นไม่ทัน
อา
นะครับว่าถ้าราคาบ้านลดเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่1ที่เราบอกเนาะ
ความต้องการลดลง
ก็คือความต้องการลดลงทำให้ราคาสินค้านั้นนะมันลงตามลงมา
ครับผม
อย่าลืมนะส่วนใหญ่อสังหาเนี่ยเขาไม่ใช้เงินตัวเองแต่เป็นใช้จากอาจจะเป็นเงินจากตัวของ
อืม กู้แบงก์
กู้แบงก์ก็ได้หรือเป็นพันธบัตรที่เป็นเงินกู้ทางภาคเอกชน
ครับ
ก็เป็นหุ้นกู้เอกชนก็ได้
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้ตรงนี้ไกด์มองว่าเฮ้ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการคืนเงินหรือเปล่า
อืม ใช่
ทำให้สภาพคล่องเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือเปล่า
ครับ
แล้วอย่างที่2นะครับที่ต้องพูดกันก็คือว่า
ครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าราคาบ้านมีผลต่อเงินเฟ้ออยู่แล้ว
ครับผม
นะครับถ้าราคาบ้านลดลงเรื่อยๆเงินเฟ้อมันลงตาม
อืม
แล้วเงินเฟ้อลงตามเนี่ยคนก็จะมองว่าเฮ้ยอ้าวลดดอกเบี้ยเพิ่มเปล่า
ใช่
มันจะไปถึงตรงนั้นด้วยนะครับเท่ากับว่าอ่ะเศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะมีปัญหา
ครับผม อืม
การลดดอกเบี้ยก็อาจจะเกิดขึ้น
ครับผม
นะครับก็เป็นปัจจัยที่เข้ามาหนุนตัวของราคาทองคำแต่ว่าหนุนไม่สุด
ครับ อืม
เพราะว่าอีกตัวเลขหนึ่งตอน 3 ทุ่มอันนี้ตอนประมาณ สองทุ่ม 15 ตอน
ครับ
3 ทุ่มเป็นตัวเลขอะไรนะไกด์
ความเชื่อมั่นผู้บริโภคครับ โดยเขาคาดการณ์เนี่ยจะอยู่ที่ 103.5 เดิมเนี่ยอยู่ 103.3 ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กๆนะครับ การที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเพิ่มขึ้นน่ะมันก็ถึงบ่งชี้ถึงแบบว่าเฮ้ยมีการใช้จ่ายมากขึ้นไหม การซื้อการ ท่องเที่ยวต่างๆแหละมันเพิ่มขึ้นไหมนะครับ ก็อาจจะดันเงินเฟ้อได้นะครับ
ครับผมแล้วก็รอบนี้ถ้าออกมาตามคาดจริงๆนะครับ 103.5 จะเป็นการประกาศออกมามากที่สุดในรอบ6เดือน
<coughs> ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็การยืนเหนือ100ในรอบ3เดือนติดต่อกัน
อืม
นะครับตรงนี้มันเป็นปัจจัยกดราคาทองคำชั้นดี
ครับผม
นะครับแล้วมีโอกาสกดแบบสุดใจครับ
อืม
ฉะนั้นพอเราเห็นภาพแบบนี้เราก็มาประกอบกับกลยุทธ์ครับ
ครับผม
ที่จะมาในช่วงนี้นะครับผมก็ ทองเนี่ยคืนนี้ขึ้นได้อีกหน่อย
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะดัก short นะครับบอกก่อนนะว่าเรากำลังดัก short ส่วนใครถ้าท่านถือ
ครับ
long มาแล้ว
อืม
ท่านถือได้ด้านบนวันนี้จะไปลุ้นกับ 2,635
ครับผม
2,640 เราจะทำกำไรกันแค่ตรงนั้นครับ
อืม
คือถามว่าทำไมไม่ถือยาวกว่านั้น เราบอกว่าถ้าท่านถือยาวกว่านั้นน่ะทุนท่านต้องต่ำจริงๆแถวประมาณสัก
อืม
2,560 อย่างเงี้ยท่านถือได้
ครับ
นะครับ stop ท่านก็อยู่ที่ 2,600 ถ้วนๆแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นสั้นก็ถือมาก่อนถือมาแบบไม่ได้ต่างอย่างนั้นน่ะ
อืม
<coughs> ควรทำกำไรนะครับผม
อา ครับผม
<coughs> แล้วก็ถ้าใครอยากอยู่ฝั่ง short นะครับตั้งแต่ 2,640 ดัก short ได้นะครับ stop ในวันอยู่ที่
อืม ครับ
2,650 สิ้นวัน 2,645 นี่คือภาพของทองคำนะครับที่เริ่มแนะนำ
ครับ ครับ
short ครับ
อืม ต่อไป Gold Future 10 บาทก่อนจะไปดู
อ่ะ
Gold Future แบบไปดูค่าเงินบาทก่อนนิดนึง
ครับ
ก็ตอนเนี้ยอยู่ที่ 32 บาท 99 สตางค์หรือตีว่า 33 บาท
ครับ
แนวโน้มก็ยังเป็นแข็งค่าอยู่นะ
อ๋อแต่นิดเดียวนะ
อืม
ตอนนี้มีการประเมินกันใหม่นะครับว่าถ้า
ครับ
กนง.นะครับลดดอกเบี้ยเนี่ย
อืม ครับ
เราอาจจะเห็นการอ่อนนะเพราะเนื่องจากเมื่อวานเนี้ย <coughs> สภาหอการค้านะครับแล้วก็สภาหอการค้าจังหวัดเนี่ย
ครับ
รวมถึงภาคเอกชนบางส่วนที่เป็นภาคของการส่งออกเนี่ยมีการออกแถลงการ
ครับ
นะครับในเรื่องของที่ว่าอยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องของบาทแข็ง
อืม
ถามว่าภาครัฐที่ใครบ้างก็มีการคลังนะครับมีแบงก์ชาติแหละที่เป็นภาครัฐนะครับก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมีมาตรการการแก้บาทแข็งยังไง
ครับ อืม
นะครับก็ต้องรอดูจริงๆจังๆแหละ
เพราะว่าการบาดแข็งก็เป็น
ไม่ใช่การบาดเจ็บใช่ไหม
ปัจจัย ไม่ใช่ไม่ใช่ <chuckles> บาทแข็งเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีต่อกลุ่มส่งออกเนาะแล้วบ้านเราส่งออกเยอะ
อ๋อ ใช่ คือบาทแข็งอ่ะมันไม่ดีต่อใครบ้างไม่ดีต่อ2กลุ่มครับ1คืออย่างที่ไกด์บอกคือกลุ่มส่งออก
ครับ
2คือ การท่องเที่ยว
การท่องเที่ยว
ของต่างชาติถามว่าทำไมถึงไม่ดีเป็นเพราะว่าถ้าบาทเราอ่อนนะ
ครับ อืม
เราต่างชาติเนี่ยจะใช้เงิน1ดอลลาร์เนี่ยได้เงินไทยเยอะ
ครับ
แต่เมื่อบาทเราแข็งเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเอาง่ายๆครับ1ดอลลาร์เนี่ยเขาแลกมาเนี่ยได้ประมาณ 37ปัจจุบันเนี่ยแลกมาได้ 32.9
อืม 32 พูดง่ายๆคือในมุมมองเขาอะสินค้าบ้านเรามันจะแพงขึ้น
หาย ไป 5บาทใช่หายไป5บาททำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันก็อาจจะโดนกระทบ
อืม ครับ
แล้วเป้าที่บอกว่าอยากเห็นแบบ37ล้านในปลายปีนี้อาจจะไม่ได้เห็น
อืม ครับ
<coughs> ตรงนั้นคือสิ่งที่เจอ นะครับก็ระวังกันนิดนึงวันนี้เรามองทรงมีทรง rebound
อืม
นะครับผมแล้วก็การ rebound เนี่ยไม่ผ่าน33บาท35สตางค์เนี่ยยังไงก็ต้องเล่นฝั่ง short แหละนะครับในฝั่งของค่าเงินบาทนะก็เผื่อตรงนี้ด้วยส่วนบาทวันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเข้าสถานะปิดสถานะไปแล้วนะเพราะว่ามันโดนแถวแนวรับ32บาท77
ครับ อืม
70สตางค์นะครับไม่
อืม
short เพิ่มไม่ซื้อเพิ่มนะครับรอดูสถานการณ์นิดนึง
ครับ
โอเค บาทมีโอกาสผันผวน
อืม
ทองไทย <coughs> พอบาทกลับขึ้นมาอ่อนนิดนึง เราเริ่มเห็นทองไทยขึ้นมาแตะ 41,340 บาท
ครับ
นะครับขึ้นมาเยอะพอสมควรนะแล้วก็ เหตุผลที่ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เมื่อวานผมแนะนำขาย
<laughs> อ๋อพอได้ยินแล้วปุ๊บขึ้นเลย
ใช่นั่นคือเหตุผลที่ขึ้นครับบอกว่าไม่ใช่แล้วมั้ง
<chuckles> แหม
เหตุผลที่ขึ้นคือราคาทองโลกมันขึ้นมา10เหรียญ
ครับ
แล้วก็ราคาค่าเงินบาทเนี่ยมัน rebound ขึ้นมาหน่อยนึง
อืม
นะครับผมมัน rebound ประมาณ10ตังค์10 ตังค์ขึ้นมา80
อืม
บาท
ครับ
<coughs> นี่คือเหตุผลจริงๆนะไม่ใช่ผมแนะนำขายนะ โอเค นะครับแล้วก็ทองคำไทยนะครับเมื่อคืนเนี่ยเราแนะนำทำกำไร
ครับผม
แล้วเราบอกว่าลุ้นก็ไม่เกิน 41,200 หรอกก็ยังมองเหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนมุมมอง ฉะนั้นเราบอกว่าถ้ารอบนี้นะครับ จะทำกำไรท่านทำเถอะไม่มีประเด็นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าย่อลงมาไม่หลุดในโซนของ
ครับ
40,300 ยังไงก็ต้องเก็บนะ
อืม
โอเค
อันนี้ก็
แล้วก็ทักทายกันหน่อยครับ
มีคอมเมนต์มานะครับคุณมินนี่นะครับสวัสดีครับนะครับผมแล้วก็คุณยุพานะครับก็ทักทายกันมาครับผมสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านเลย
มาต่อกันที่ตัวของ ค่าเงินนะครับยูโร
ยูโรนิดนึงอันนี้เป็นซีรีส์ Z
ซีรีส์ Z
นะครับในฝั่งของ Z ตอนนี้นะครับผมก็มีการหักหัวลงมานะครับการย่อลงมาลึกๆถามว่าเอ้าไหนบอกว่าอเมริกา
ครับ
ลดดอกเบี้ยแล้วทำให้ดอลลาร์มันอ่อนไง
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เจอคือยูโรอ่อนกว่าดอลลาร์ นะครับ
<chuckles> ครับผม
จาก2เหตุผล1นะตอนนี้มันมีปัญหาที่เรียกว่าปัญหาอุทกภัย
ครับ
นะครับก็คือภัยน้ำท่วมนั่นแหละที่เข้ามาทำให้เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยมันมีปัญหา
อืม ครับ
แล้วก็2ก็คือว่าในเรื่องของเศรษฐกิจภายในเองอ่ะพออเมริกาไม่ดีอ่ะยุโรปมีการส่งออกไปอเมริกาเหมือนกัน
อืม
นะครับทำให้โดนผลกระทบเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อย่างที่3ก็คือแนวโน้มที่ดอกเบี้ยของยุโรปน้อยกว่าอเมริกาอยู่แล้ว
ครับ
ณปัจจุบันดอกเบี้ยของยุโรปเนี่ยก็คือ 4.25 นะครับหรือ
ครับ
4% ประมาณนี้นะครับของอเมริกาอยู่ที่ 5% มันห่างกันเยอะครับ
อืม อืม
<coughs> พอมันห่างกันเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยทีเนี้ยมันก็ทำให้เงินเนี่ยมันไหลเข้าไปในอเมริกามากกว่ายุโรปนะครับเราจึงเห็นว่าในฝั่งของดอลลาร์เนี่ยมันยังแข็งอยู่ส่วนยุโรปเนี่ยมันอ่อนไปแล้วคือค่าเงินยูโร
ครับ อืม
ตอนนี้เราจึงเน้นในฝั่งของขา short นะครับถ้า short ราคานี้ได้ stop ก็คือ high ด้านบนนะครับผมไม่ผ่านโซนของ 1.122 ยังเน้นฝั่ง
ครับ ครับ
short ครับ
ครับผมเมื่อกี้คอมเมนต์มาคุณสงเรียกบอกว่าสวัสดียามเช้านะครับแล้วก็คุณมิ้นเขาบอกว่าหายไวๆนะครับพี่ฮั่น
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ไปต่อกันที่ เยนนะครับเยนเนี่ย เราอ่ะแนะนำให้ยังอยู่
อันนี้คือซีรีส์
แนะนำ
Z นะ
ซีรีส์ Z เราแนะนำให้อยู่ฝั่งขา short นะ ตอนนี้141นะครับ ปัจจัยก็คือจากดอลลาร์เศรษฐกิจภายในประเทศเองก็ยังไม่ได้ดูดีนะครับผมส่วนฝั่งเยนเองก็น่าจะมีปัจจัยที่เข้ามาทำให้แข็งก็คือ
ก็คือ
BOJ เนี่ยแข็งค่าแต่ว่าเป็นปัจจัยเล็กๆเอ้ย BOJ คงดอกเบี้ย 0.25% นะครับแต่ว่าเป็นปัจจัยเล็กๆแหละนะครับ
โอเคอย่างนี้นะก็คือว่าที่เราแนะนำ short เนี่ยก็คือว่าต้องหลุด140นะ
อืม
เนาะใช่ไหมนะครับหลุด 140ถึงจะ
ใช่ๆๆๆ
short นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่หลุดเนาะถ้าท่านอยากจะถือต่อท่านก็ถือได้แหละแต่ต้องดูที่140เป็นหลัก
ครับ
นะครับ แล้วก็มาที่นำมันไปแล้ว
น้ำมั้นเราพูดไปแล้วยาง
นะครับผมยางโอ้โหวันนี้
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
<coughs> โอ้ยแต่ว่าเราบอกว่าตอนนี้เราเข้าสถานะได้เนาะเพราะว่าเราแนะนำเข้าตั้งแต่ประมาณ
อืม
355 นะครับซึ่งถึงนะ
อืม ครับ
ลองโทษนะลอง
อืม
มันอยู่ที่เมื่อวานเนี้ยมันลงมาที่ 355 เป๊ะๆนะครับแล้วก็พี่เขาก็กลับขึ้นไปเช้านี้
เออ ครับ อืม
ถ้าใครถือแล้วนะครับเตรียมตัวทำกำไรแค่นั้นพอ
ครับผม
ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ
เตรียมตัวทำกำไรไปอีก 1 ส่วน
โอเค
S50 Z24
อ่ะมี2แนวก่อนนะครับผมก็คือบทวิเคราะห์เนี่ยจริงๆเราให้ทีมซีรีส์
ครับ
U เนาะ
ครับ
นะครับถ้าเป็นซีรีส์ U เองเนี่ยผมก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยเราเข้าที่ในโซนต่ำที่ได้เลยคือว่า905 จุดนะครับเมื่อวานเนี่ยมันต่ำสุดก็คือ
ครับ
904.9 แสดงว่าเข้าได้
อืม ครับ
ณปัจจุบันขึ้นไป 912 กำไร
อืม
7 จุดนะครับประมาณ 1,400 บาททำกำไรก่อน
ครับ
นะครับทำกำไรก่อนตอนนี้แล้วก็ทำเสร็จปั๊บถ้าจะเข้าใหม่ไปซีรีส์ Z เท่านั้น
ครับผม
นะครับผมถามว่าทำไมต้องเป็นซีรีส์ Z เพราะว่าซีรีส์ U เนี่ยจะหมดอายุในวันที่ 27
อืม
เหลืออีกประมาณสัก3วัน
ครับ
นะครับก็ใกล้แล้วก็คือวันศุกร์นี่แหละ
อืม
หมดวันศุกร์ <coughs> พอโตของเซ็ต50นะครับในวันนี้มันย่อลงมาไหมนะครับมองว่าดูลายฉากเนาะง่ายๆนะครับรอบนี้ถ้าวันนี้ยืนเหนือ
ครับ 912
สามารถที่จะขยับ stop ได้แต่ถ้ายืนไม่เหนือนะครับ
ครับ
stop ยังอยู่ที่เดิมแถวโซนของ
905
ใช่ฉะนั้นถ้าเขาย่อต่ำกว่า910ท่านเก็บของก่อน
ครับผม
stop คือ 905แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ย่อนะครับพรุ่งนี้เราก็ซื้อได้แล้ว stop เป็น 912โอเคนั่นคือในฝั่งของเซ็ต50ปัจจัยบวกนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
10,000 บาทมาแน่แม่จ๋าบอกเลยนะครับอย่างที่2ถ้ารัฐช่วยกันพยุงเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม <chuckles> ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยนะครับก็จะเห็นภาพที่ดีขึ้นถามว่ามันไหลเข้าไหมผมอ่ะวัดเงินไหลเข้าอ่ะจากตัวของแบงก์ชาติ
อืม
นะครับเนี่ยนี่คือ กราฟเปล่าๆ <laughs> ไม่ใช่มาแล้วนี่คือเงินคองคลังที่อยู่ในแบงก์ชาติ
ครับ อืม
นะครับปรากฏว่าในช่วงตั้งแต่เหมือนคุณยิ่งลักษณ์จะได้เนี่ยเราจะเห็นว่า
คุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ขอโทษ
<chuckles> อย่าเพิ่งไปคนที่3 เดี๋ยวมีประเด็น <laughs>
ผิดคน ขอโทษครับผิดคน นะครับก็คุณยิงเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราจะเริ่มเห็นว่าเงินน่ะมันไหลเข้าทำให้คลังอ่ะเอาเงินน่ะที่เป็นดอลลาร์แลกเพิ่มมาจ่ายบาทออกไป
อืม
ตรงนี้เราเห็นว่าตัวของค่าเงิน <coughs> ตัวของเงินดอลลาร์ที่มีในคลังเนี่ยตอนนี้มาอยู่ระดับที่สูงที่สุดในรอบประมาณเกือบๆตั้งแต่ปีเดือน 4 2022
อืม 2 2 ก็ตีว่า 2 ปี
2 ป
ปีกับีอีก 6 เดือน
6 เดือน 2 ปี 6 เดือนตอนนี้เราเห็นเงินไหลเข้า
ครับ
ดูจากตรงนี้ได้ครับตอนซื้อเห็นมาไม่เคยเห็นมาก่อนนะในระดับที่เหนือกว่าตรงนี้
อืม
แน่นอนอย่างแรกคืออาจจะเป็นจากการลงทุนในหุ้นเดี๋ยวผมจะมีการวิเคราะห์เพิ่มว่า ในวันพรุ่งนี้นะว่าตัวของบาทเนี่ยจะเอาไงกันต่อเงินไหลเข้าไหลออกยังไงแต่อันนี้เราเห็นภาพแรกแล้ว
ครับ
นะครับว่าเฮ้ย ของคลังเราเจ๋งจริง
อืม
นะครับเงินเข้ามาตลอดเลย
ครับ
<coughs> โอเคภาพนี้คือภาพหลักๆที่เจอ
อืม
พอเงินมันไหลเข้าอาจจะเข้าในหุ้นด้วยเพราะว่าคนเนี่ยจะลุ้นอยู่2อย่าง1คือเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ
ครับ
ที่เข้ามาอาจจะเป็นต่างชาติที่เข้ามาเฮ้ยหุ้นไทยยังถูกนะในจริงๆแล้วก็ยังถูก2นะครับในเรื่องของกองทุนวายุภักษ์
อืม อา
ที่มันจะมีเข้าอ่ะยังไงนะ
ที่มีซื้อเสร็จสิ้นกันไปแล้ว แล้วก็มียอดทะลุไป 150,000 ล้านบาท
50,000 ก็คือยอดวงเงินเขาแหละเต็มวงเงินนะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะเข้าตัวไหนแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาจะเข้าในเซ็ต
ครับ
ESG ตัวที่เป็น Triple A
อืม
ถามว่าเฮ้ยแล้วดูยังไงอ่ะมีวิธีดูไหม เรามีวิธีดูให้อยู่แล้วนะครับผมก็คือว่า ในตัวของ ไทย ESG เราพยายามหาอยู่นะไม่ <coughs>
มันจะมี rank บอกอะเนาะ ranking ว่าหุ้นตัวไหนมี ranking ระดับไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถดูได้ผ่านเว็บตัว Settrade
ครับผมเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะถ้าเกิดใครอยากจะสนใจที่จะเข้าไปดูนะครับก็ผม
ครับผม
ก็ใส่ไว้ให้ข้อมูลหุ้นยั่งยืน จะหมดไหมเนี่ย หมด
ครับ
โอเค
ก็ด้านล่างก็จะมีบอกรายตัวหุ้นแต่ละตัวเลยว่า ไล่ไปตั้งแต่ A ถึง
A ถึง Z
A ถึง Z
ครับผมเปิดเป็น100ตัวนะเปิดเป็น100ตัวไว้นะครับผมแล้วก็ดูเรื่องของแรงอ่ะเขาจะมี
นะครับ อืม
บอกอยู่ว่าไอตัว AA อ่ะ มีใครบ้างนะครับก็มี
ครับ
Advance มี
AJ
แต่เขาดู2เรื่องนะคือ1ในหุ้นของเซ็ต100และมีเซ็ต ESG
อืม
นะครับก็ต้องรอดูพวกนี้นะว่าไอ้บางตัวเป็น
ใช่ๆครับ
AA จริงแต่ไม่อยู่ในเซ็ต 100
แต่ไม่อยู่ในเซ็ต 100 อย่างอมตะอย่างเงี้ย
นะครับก็ระวังกันหน่อยอ่ะ
ก็ยัง A A
เราจะเห็นว่าอ่ะอย่างเช่นอมตะอย่างเงี้ยหุ้นณตอนนี้นะครับที่เป็นของอมตะเนาะ
ตัว M
พี่พิมพ์ผิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ๆอมตะ โอเค
อมตะตอนนี้โอ้โหมันก็รับข่าวไปประมาณนึงอะเนาะมันก็ยังขึ้นต่อแต่รอว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่แล้วก็ลุ้นกันว่ามีลุ้นไป
ครับ อืม
<coughs> มีลุ้นเนี่ยให้ขึ้นต่อนะครับต้องดูว่าวันไหน
อืม ครับผม มีคอมเมนต์มานะครับ
โอเค
มีทิศทางขาลงเหรอครับ
กังวลอย่างนั้นครับ
แล้วก็ข่าววันนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกคือราคาบ้านนะครับ วันนี้ที่ลุ้นนะราคาบ้านนะครับ ที่คาดว่าจะลดลงอยู่ที่ 5.9% นะครับ เดิม 6.5% แล้วก็ อย่างที่2คือความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ว่าคาดว่าจะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 103.5 นะครับเดิม
ตัวที่ลบอะครับที่น้องไกด์บอกก็คือตัวสุดท้ายแหละก็คือ
ความเชื่อมั่นผู้บริโภคอันเนี้ยถ้าออกมาตามคาดการณ์เนี่ยก็จะอาจจะมากดราคาทองลงได้ระดับหนึ่ง
ใช่ ครับแล้วก็ถามว่า
นะครับคุณยุพามีข่าวสหรัฐส่งทหารไปเสริมจะทำให้ทองบินเหรอคะ
ต้องบอกว่า จริงๆอ่ะตอนนี้ ยังไม่ยังมีข่าวว่าจะส่งนะส่งสัญญาณว่าจะส่ง
จะส่ง เตรียมพร้อม
ณปัจจุบันเนี่ยทหารที่อยู่ในตะวันออกกลางของอเมริกามีอยู่ 40,000 นาย
ครับ
ถามว่าเพียงพอไหมผมมองว่าเพียงพอนะครับที่จะช่วยเหลืออิสราเอลได้อยู่แล้ว
อิสราเอล ครับ
นะครับถามว่าส่งไปเพิ่มจะช่วยอะไรไหมก็แค่สร้างความตึงเครียดเพิ่มขึ้น แต่ถามว่า อเมริกาจะไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับการส่งไปเพิ่ม
พบกับสัมมนาประจำเดือนกันยายน ในหัวข้อ Trading Divergence ลับคมสัญญาณ tfex โดยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่าง Price และ Momentum Indicator Divergence ในดีกรีต่างๆ และขอบเขตของสัญญาณ Divergence และความสัมพันธ์ต่าง Time Frame และการประยุกต์ใช้สัญญาณ Divergence เพื่อความได้เปรียบในการเปิดปิดสัญญา tfex วิทยากรโดย โค้ชพี่ป๊อป คุณนิติพงษ์ หิรัญพงศ์ นักเขียนและวิทยากรสอนการลงทุนชื่อดัง เจ้าของเพจโค้ชพี่ป๊อป โดยสัมมนาจะเริ่มในวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 เวลา 13 น.ถึง 17 น.ณ ห้อง 603 ชั้น 6 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อย่าลืมลงทะเบียนมาสัมมนากันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสแกน QR Code เข้ากลุ่ม เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารการลงทุน และสาระดีๆจากทาง CAF นะคะ
Classic Ausiris Derivative Broker ที่เข้าใจคุณ